ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
นี่ ถามจริงๆเถอะอยากให้โควิดหายไหมลูก เชื่อไหมคำตอบถ้าเป็นหนูหนูจะตอบว่าอะไร
อยาก
อ่ะ อยากให้โควิดหายใช่ไหม อ่าโอเคนี่อยาก
อยาก
อ๋อ
ให้โควิดหายไหม
อยากครับผมรู้แล้วครับว่าคนนั้นคือใคร
อยากอยากให้โควิดหาย นะ
อ๋อ
<laughs> บอกญาติโยมทางบ้านสิพระอาจารย์ถามใคร
ก็ ถามใหญ่
นะ
ถาม
ถาม
เด็กผู้หญิง
ถามใคร
ถามโอ้ใหญ่ครับ
เออ
ถามว่า
เชื่อไหม เด็กบอกว่าไม่อยากให้โควิดหาย <laughs> เพราะอะไร
ไม่อยาก เพราะว่าขี้เกียจเปิดเทอม
ขี้เกียจเปิดเทอมครับ
ขี้เกียจทำงานขี้เกียจเรียน
เออ ขี้เกียจเปิดเทอมขี้เกียจทำงาน เออ มันมันเป็น เป็นความคิดที่ เป็นความรู้สึกของเด็กๆอะนะ
เป็นความคิดที่ฉลาดมาก
เออแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าเป็นความคิดของเด็กที่คิดเพียงแต่ว่าเออ ไม่ได้เรียน
เขาไม่ได้เด็กคือเด็กอย่างเราอะไม่ได้คิดถึงอนาคต
เออ
โอ
อ๋อเราเราโตยัง
้
คือความเป็นเด็ก <laughs> คือความเป็นเด็กอย่างหนึ่งจะคิดอะไรสั้นๆคิดอะไรตื้นๆเออ
ไม่คิด ยาวๆไม่คิดลึกๆอืมใช่
ไม่ได้คิดลึกกว้างไกล โอ้มันต้องสำคัญเลยนะเด็กนี้ตื้นเขินแคบ
คือตอนเป็นเด็กเนี่ยเด็กก็จะคิดว่าอยากเป็นทหารอยากเป็นอะไรแต่พอโตขึ้นจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากเป็น
เออ อยากเป็นอะไร
พอโตขึ้นก็อยากเป็นแบบ
นี่
คือหลายๆคนนะครับ
โต ทับ
หลายๆคนเห็นจะชอบเล่นเกมดูเกม
อืม
แล้วก็บอกว่าอยากเป็นนักแคสเกม แต่ว่าพอความจริงอะทำไปจริงๆแล้วอะ
อืม อืม
เขาก็ชอบนักแคสเกมแต่ว่า เขาทำไม่ได้จริงๆหรอกเขาแค่มันเป็นแค่ความฝัน
อืม
ความฝันเนี่ยเราเป็นได้และสามารถเป็นได้จริงแต่ว่าพอทำจริงๆเนี่ยบางครั้งมันมีทั้งชอบและไม่ชอบ
อืม
ครับ
ความฝันนะ เออเป็นชีวิตของแบบเด็กๆเด็กๆจะมีลักษณะถ้าถ้าเด็กจะมีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งคิดอะไรสั้นๆโดยเฉพาะเด็กลูกๆของเราที่คิดว่าไม่อยากให้เปิดเรียนเนี่ยมันคิดอะไรสั้นๆเออและมันก็บอกว่าดีจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนอยู่ต่อหน้าคอมได้เล่นเกมได้อยู่บ้านชอบชอบแล้วเกินสถานการณ์แบบนี้โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าพ่อแม่จะมีสถานการณ์แบบไหนคือคิดถึงแต่เรื่องตัวเองใครก็แล้วแต่ถ้าคิดแต่เรื่องตัวเองยังเป็นเด็ก
แต่ว่าพอโตไป
แต่ตื่นเช้ามาวันไหนที่คิดถึงคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น นี่แสดงว่าเป็นคนที่กำลังจะเติบโต ความคิดของเราอ่ะ เออเด็กคนไหนที่ตื่นขึ้นมาแล้วคิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึงคนโน้นคนนี้คิดถึงว่าจะไปทำประโยชน์อะไรแสดงว่าหนูโตแล้วนะลูกอ่า หนูโตแล้วหนูไม่ใช่เด็กแล้ว แล้วก็จะต้องมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นใน ช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เราจะต้องแสวงหาเสาะแสวงหาความรู้ให้เกิดความเชี่ยวชาญ ในการพัฒนาชีวิตของตัวเองแล้วก็ฝึกตน โดยเฉพาะใน วิถีชีวิตแบบใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ
ที่มันไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้เราอยากฉันอะไรเนี่ยเราต้องทำไง
เราต้องรอคอยครับ
สั่งทางไลน์เลยมีไลน์แมนมีคนมาส่งอยากฉันอะไรนี่เข้าไปในมือถือ
อยากฉันอะไร อยากฉันอะไรเราก็หยิบอาหารขึ้นมาอ้าปากเราก็เอาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวๆแล้วก็กลืนเนี่ยครับ
เออ เราอยากฉันนะนะ
อืมครับ
อันนี้กวนพระจันทร์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออ
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
ในวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากหรือแม้แต่ การมาปฏิบัติธรรมทุก วันนี้ญาติโยมก็ต้องมา เอ่ออยู่ ที่บ้านไม่ได้มาที่วัดอีกแล้วมาบ้างก็มา ในช่วงระยะเวลาสั้นๆถ้าจะมาปฏิบัติธรรม จะมา พักค้างในการปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่อีกแล้วไม่ใช่ และความความใหม่ในชีวิตเก่าที่มันแปรเปลี่ยนจนกระทั่งแม้แต่เราเองก็แทบจะ ปรับตัวไม่ทัน
ก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าโรคโควิดเนี่ยมันจะมาตอนนี้
ในความใหม่ อืม
หรือว่าก็ไม่มีใครคิดด้วยซ้ำว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรือมันจะมาตอนไหนแล้วแล้วสิ่งที่รู้ไปกว่านี้ก็คือไม่มีใครคิดเลยว่าในโลกนี้จะมีโรคโควิดหรือว่าจะมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นมา
โลกแบบไหน
โรคแบบโรคแบบร้อยปีเกิดครั้งหนึ่งก็คือเป็นโรคแบบ ถ้าในภาษาแบบเอาแบบเรียวๆหรือว่า
เอาเรียวๆแบบเรียวๆคือ
แบบ เรียวๆแบบอังกฤษภาษาอเมริกาอะไรเนี่ยก็คือแบบ hardcore เป็นโรคแบบที่ว่า
เออ
คืออยู่นานครับอยู่นานทรมานนาน
เออ เออ
ก็คล้ายๆนรกแต่ว่า เขาเหมือนจะมากำจัด แค่มากำจัดคนที่ทำอะไรไม่ดี เหมือนคล้ายๆกับว่ายมทูตหรือว่ายมพบาลเนี่ยเรียกตัวไปอะครับ
อืม เป็น ความคิดของ สามเณรน้อย ที่มีทัศนคติต่อโรคโควิดที่เข้ามา อาจจะมองว่าเป็นการสร้างความสมดุลให้กับ โลกของเราก็ได้ ก็เป็นอีกมิติในการมุมมองอย่างหนึ่งแต่อย่างเราเราท่านๆที่ เจอวิกฤตอยู่ในขณะนี้นี่ก็ยากที่จะทำใจได้นะหนูนะ
ครับ
เออยากที่จะทำใจได้ในโดยเฉพาะในช่วงที่ให้กักตัวอยู่บ้าน โดยเฉพาะญาติโยมคนที่จะต้องกินต้องใช้ ทำงานเช้าชามเย็นชามที่จะต้องถ้าไม่ออกไปไม่ออกแรงก็ไม่มีเงินไม่มีทองที่จะมาจุนเจือครอบครัว